เมื่อช่วงดึกของคืนวานที่ผ่านมาครับได้มีการเปิดเผยจากผู้จัดการแข่งขันฟุตบอลฝรั่งเศสได้ออกมาประกาศยืนยันว่าฐานะของ OL โอลิมปิกลียงตกชั้นสู่ลีกเดอร์ลีกรองของฝรั่งเศสเนื่องจากสโมสรของพวกเขาไม่สามารถแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินได้นั่นเองแหละครับ โดยแท้จริงแล้วครับถ้าหากต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงปลายปีก่อนฐานะของลียงพวกเขาได้ถูกคาดโทษเอาไว้แล้วหลังได้พบว่าหนี้สินสโมสรเพิ่มขึ้นจาก 458 ล้านยูโรขึ้นมาเป็น 508 ล้านยูโร ซึ่งกลุ่มเจ้าของภายใต้จอห์น เท็กเตอร์นักธุรกิจชาวอเมริกันครับเขานั้นได้เข้าพบกับผู้มีอำนาจหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถแสดงหลักฐานที่น่าพึงพอใจว่าสถานการณ์ของทีมนั้นดีขึ้นจนเป็นเหตุที่พวกเขาครับต้องขายแข้งหลักออกจากทีมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของรายานแชกีไปให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซาอิดเบนรามาไปให้กับนอมเอสซีทีมน้องใหม่ในซาอุดีโปรลีกฤดูกาลหน้าและมักซองเกเกเรไปให้กับทางโคโมในอิตาลีแถมนอกจากนี้ครับในรายของอเล็กซองลากาเซตนิโคลัส ตาเคฟิโกแอนโทนีโลเปสหมดสัญญากับทีมและเตรียมจะย้ายสโมสรฟรีครับอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาครับแท็กเตอร์เพิ่งจะตกลงขายหุ้นที่มีในทีมหญิงของลียงรวมถึงคริสตัลพาเลซสโมสรในพรีเมียร์ลีกแต่จนแล้วจนรอดครับก็ยังไม่สามารถโน้มน้าวใจคณะกรรมการได้และเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับทางด้านของ LFP ผู้ที่ดูแลจัดการแข่งขันลีกฟุตบอลแดนน้ำหอมได้ออกมาคอนเฟิร์มบทลงโทษที่คาดไว้และจากนั้นไม่นานครับโอลิมปิกลียงก็ได้ออกมาแถลงการยืนยันว่าพวกเขานั้นเตรียมยื่นอุทธรณ์ ในซีซั่นล่าสุดครับลียงนั้นจบอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนซึ่งมันเป็นอันดับที่สามารถไปเล่นรายการฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าได้แต่ทว่าสถานะของพวกเขาณเวลานี้ครับต้องร่วงตกชั้นสู่ลีกเดอร์หรือลีกดิวิชั่น 2 ของฝรั่งเศสซึ่งเป็นการเปิดทางให้สโมสรอย่างแรงทีมอันดับ 16 ที่พวกเขานั้นแพ้เพย์ออฟครับกลับมาอยู่รอดได้ทั้งนี้ครับที่ผ่านมาลียงนั้นอยู่บนลีกสูงสุดมาอย่างยาวนานถึง 35 ฤดูกาลติดต่อกันและแถมพวกเขายังเคยสร้างชื่อด้วยการคว้าแชมป์7สมัยซ้อนในระหว่างฤดูกาล 2002 ถึง 2008 ก่อนที่ผลงานของพวกเขานั้นจะ drop ลงมาเรื่อยๆในช่วงราวๆทศวรรษที่ผ่านมานี่เองแหละครับและก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ